เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพี่น้อง แกงบักเงาะหน่วยใหญ่ครับผม นี่ เบิ่งพี่น้องครับ เนื้อหลายๆครับผม ไม่เอา เนื้อหนาเม็ดน้อย หวานฉ่ำ เอาไหมพ่อแกะให้ อ่ะพี่น้อง บักเงาะหน่วยใหญ่พี่น้อง เปิดนะ โอ้พี่น้องเบิ่ง ฤดูผลไม้ครับผม ฤดูบักเงาะฤดูทุเรียนพี่น้องครับ เข้าปากครับ อู้ หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องครับ ป๊าดบักเงาะ พู้นนะ บักเงาะหน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ อู้ เต็มจอพี่น้องครับ หน่วยใหญ่แฮงพู้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับผมแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บนำด้วยนะครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่าสิ่งใดดีให้หลังเขาพ่อไปให้ไกลห่างพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ